สวัสดีค่ะ ดอกคริสต์มาสแคคตัส บานแล้วจ้ะ แต่ว่าบานยังไม่หมดทุกต้นเนาะ ช่วงนี้มีขายแล้วจ้ะตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ตามร้านขายดอกไม้เนาะ ตลาดนัดมีขายแล้วจ้ะ ไปหาซื้อมาวางหน้าต่างได้เลยเนาะ ก็ต้นหนึ่งก็ประมาณสามยูโรสี่ยูโรอะจ้ะ ต้นน้อยๆนะกอน้อยๆจ้ะนี่นี่ฉันปลูกหลายปีแล้วมันก็เลยกอใหญ่เนาะ จ้ะ นี่ฉันก็ว่าจะถ่ายคลิปพร้อมกันแต่ว่า มันเป็นก่อนเขาต้นนี่มันบานก่อนเขาเนาะเห็นไหมใบหนึ่งมี มีสองดอกเนาะ ใบหนึ่งมีสองดอก เนาะ โอ้ยอย่างงามเลยจ้ะ สองดอก <laughs> นี่ก็สองดอกจ้ะนี่ นะ เนาะ นี่กำลังบานก็สวยจ้ะ มีหลายสีจ้ะฉันสะสมยังไม่ครบทุกสีจ้ะสีเหลืองจะแพงหน่อย เนาะ ก็ หาซื้อได้แล้วจ้ะเนาะตอนนี้ใครอยากสะสมเนาะ แต่ว่าที่ว่าดอกแปลกๆสีสวยๆหน่อยก็ต้องไปซื้อที่ อินเทอร์เน็ตซื้อในอินเทอร์เน็ตซื้ออีเมเออใน eBay จ้ะ eBay เนาะ ซื้อใน eBay จ้ะนี่ยังไม่บานจ้ะ ยังไม่บานเห็นไหมดอกกำลังจะบานสวยเนาะ <laughs> ดกต้นนี่ดกมากดูดิ ดูเป็นใบหนึ่งมีสองสองดอกสองดอกสองดอกเนาะ สามดอกสามดอกนี่ จะออกมาถูกดอกไหมสามดอก เนาะ สวย เห็นไหม <laughs> สามสีตรงนี้สามสีเนาะ ก็ มีต้นหนึ่งเอออีกสองต้นฝั่งนี้ นี่นี่ ยังไม่บาน โอ้ยจะรอถ่ายให้ดูพร้อมกันบานพร้อมกันมันไม่บานพร้อมกันจะทำยังไงนี่เนาะ ก็ต้องถ่ายแบบ <laughs> ถ่ายแบบ คนละรอบ <laughs> อันไหนบานก่อนก็ถ่ายก่อน <laughs> เนาะ รู้สึกว่าต้นนี้จะซื้อมาก่อนเพื่อนหลายปีแล้วเนาะ มันก็ ไปเก่ามันก็เหี่ยวแห้งเลยเนาะ แล้วก็ มันใหญ่เร็วเปลี่ยนกระถางให้มันจ้ะใช้ดินใช้ดินที่ปลูกเอ่อกระบองเพชรจ้ะ ซื้อดินมาดินก็แพงนะพี่น้องถุงหนึ่งก็ประมาณ เท่าไหร่เจ็ดยูโรแปดยูโรมั้งถุงหนึ่งถุงหน่อยๆหนึ่งนะ ถือถุงน้อยมาจ้ะ เพราะว่ากระบองเพชรเรามีหน่อยเนาะรากกำลังออกจ้ะ ฉันเคยเด็ดให้น้องคนหนึ่งไปเด็ดทุกต้นเลย จะมีรอยเด็ดอยู่จ้ะนี่เห็นไหมนี่ นี่เราเด็ดมันก็รัดใหม่เห็นไหมนี่ แต่ว่าเขาไม่เห็นว่าเป็นไม่เป็นเขาก็ไม่บอกฉันให้เม็ดดอกไม้ เออแจกเม็ดดอกไม้แจกเม็ดผักอะไรไปเขาไม่มีใครบอกเนาะว่าเป็นไม่เป็นก็เลย เลิกอยากแจกจ้ะปีนี้ก็เลย cancel แบบไม่แจกแล้วเพราะว่า ไม่มีใครบอกว่ามันเป็นหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ติดโควิดจ้ะตอนนี้ช่วงนี้มีโควิดระบาดก็ก็ไปไม่ได้เนาะ ก็เลยเออ cancel หมดเลยใครที่ขอเอาไว้ก็คือแบบ ลืมไปเลยน่ะเดี๋ยวค่อยขอใหม่อะไรแบบนี้ <laughs> เนาะ เนาะ เยอรมันก็เอามาขายเหมือนกันจ้ะเยอรมันก็เริ่ม เห็น มีเยอะเหมือนกันตามซูเปอร์มาร์เทเนาะ เห็นหลายอยู่จ้ะบอนสี ต้นนี้ยังไม่เป็นจ้ะ เด็ดมาจากเก่าแก่ของ ของพ่อลุงเนาะนี่ กำลังออกจ้ะ ออกรากเห็นไหมออกรากนี่ ออกราก โอเค <laughs> รอถ่ายแบบ เออบานพร้อมกันไม่ได้เนาะต้องถ่ายอย่างนี้จ้ะเดี๋ยวมันบาน สีสีขาวบานสีขาวสี อะไรบานสีส้มสีอะไรบานเราจะ มาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้า คนรักดอกไม้ ไม่มีคลิป สวนจ้ะเพราะว่าสวน ดอกไม้ในสวนไม่มีแล้วจ้าอากาศหนาวแล้วเนาะเรามาดูดอกไม้ในบ้านกันที่นี่ ต่อไปนี้ก็จะถ่ายดอกไม้ในบ้านแล้วก็ เออ จะ ก็หาอะไรมาทำให้มันมีคลิปตลอดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอเคจ้ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ